ปวดหลังจัง โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมในในคลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมา ไม่รอช้านะผม เดี๋ยวเราจะมาอ่า เราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะมาเทียบกันนะในคลิปนี้ว่าเอเนลนะฮะ เอเนลแดงและนามิแดงนะครับ ใครจะโหดกว่ากันนะครับผม ซึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ ซึ่งนะครับทั้งนามิแล้วก็เอเนลครับ ผมยัดเวททั้งคู่นะครับ แล้วก็เป็นแดงบวกหนึ่งทั้งคู่เช่นเดียวกันนะครับ อัพเวลเต็มทั้งคู่นะครับผม อาหารยัดเต็มทั้งคู่นะครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างของสองตัวนี้นะครับผมอัพเต็มหมดแล้วนะครับผม ซึ่งนะฮะถ้าใครก็ถ้ารุ่นบิ๊กบิ๊กนี่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะฮะก็คงจะพูดว่า โอ้ย ผู้นำยี่สิบเอ็ดหรือจะมาสู้กับผู้นำยี่สิบสี่ได้ ผมก็ว่างั้นเหมือนกันนะ เออก็ว่างั้นเหมือนกันนะ แต่ว่าคือความสามารถของนามิแดงเธอหลากหลายนะครับผมผมก็เลยว่า เออว่ะ งั้นก็ลองทำคลิปดูเลยดีกว่า เออ นี่ผมก็เพิ่งทำนะ ผมก็เพิ่งทำโดยเช่นโดยที่ว่า เอ่อ ผมไม่ ผม เอ่อ คือ คือทำ คือทำดูในคลิปเลยอะทดสอบในการทำคลิปเลยนะฮะ ซึ่งของที่ใส่แล้วก็ partner นะครับ ผมจะใส่เป็น เท่ากันหมดนะฮะ เท่ากันหมด ถ้าถามว่าทำไมผมถึงไม่เอา เอาตัวเปล่าซัดเลย คำตอบคือมันไม่สะใจนะฮะ มันต้องใส่ part นะฮะ ใส่ของตรงทุกอย่างนะครับ เออ อ่า นี่นะครับผมใส่ของแบบนี้ทุกอย่างนะฮะ มา เรามาจะทดลองกันทุยกับหมึกเลยนะผม ทุยอีกแล้ว ไป เอามาไว้ข้างล่างดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวผมจะ buff ปาลิลี่ก่อนฮะ เพิ่มโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่า วิธี combo ของสองตัวนี้ก็ง่ายๆนะครับผม ก็นี่แหละตามผมเลย อืม แล้วก็ทั้งสองตัวนี้นะฮะ ก็อยู่สายเดียวกันนะครับ นั่นก็คือ สาย สายต้นหุ่นเรือนั่นเองนะครับผม ถือว่าเจ๋งมากนะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างผมอัพเท่ากันหมดเลยนะครับผม ทำไมหมึกมึงตายง่ายขนาดนี้วะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราจะเล่นจน แล้วก็จะไปที่ดูนที่นามิกันนะฮะ อ่า เดี๋ยวเราจะดูก่อนนะฮะว่า สองจุดห้า ไม่คลิกจะได้ประมาณเท่าไหร่นะ เอ่อ ไม่คลิก สองจุดห้า ไม่คลิก สองจุดห้า น่าจะได้สักประมาณ ประมาณเท่าไหร่ ดูกัน โอ้ คลิกได้สี่ล้านนะฮะ สี่ล้านหก อ่า ก็ ก็โอเคอยู่นะครับผม ก็ใช้ได้อยู่ ก็ใช้ได้อยู่ อ่า คลิกนะฮะ ก็อยู่ที่ประมาณนั้นนะครับผม อ่า งั้นเราไปเจอที่นามินะครับผม ไปเจอที่ที่นามินะฮะ โอเคครับมาต่อกันนะครับ แล้วก็นะฮะ เป็นนามินะครับคราวนี้เป็นนามิ ซึ่งนะครับพลังเวทของนามินะฮะน้อยกว่าของเอเนลนะครับอยู่ที่ประมาณ สอง สองล้านเออทุย ทุยสองล้าน <laughs> พลังเวทนะฮะก็จะน้อยอยู่ที่ประมาณน้อยกว่าอยู่ที่ประมาณอ่าสามหมื่นไหมสามหมื่นสี่หมื่นประมาณนั้นนะครับสามหมื่นสี่หมื่นเออซึ่งก็เป็นจำนวนที่เยอะมากๆนะครับผมแต่เพราะอะไรรู้ไหมครับผมถึงเอาสองตัวนี้มา ดูกันเนี่ย เพราะว่านะครับเพราะว่า นามินะฮะมีความสามารถในอ่า อ่าอะไรวะตีธรรมดาแล้วจะเพิ่ม buff โจมตีให้กับตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็คือเพิ่มให้กับเพิ่มโจมตีให้กับตัวเองครึ่งหนึ่งเลยนะฮะ เออ แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม มา เพิ่ม buff ตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นั่นหมายความว่านะฮะผมใน turn ที่สองที่นามิโจมตีนะฮะก็จะรุนแรงมากๆนั่นเองนะครับผมซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าจะรุนแรงกว่าเอเนลหรือเปล่านะครับผมเอ่อ ก็เลยมาทำคลิปเลยดีกว่านะครับผมจะได้รู้กันทั่วหน้านะครับผมว่าใครมันโหดกว่ากันนะครับผม มา คิวอยู่ที่ประมาณ บึ้ม น้อยกว่าเอเนลนะฮะเออ เออยังไงล่ะ น้อยกว่าเอเนลนะครับผมก็ถือว่า ยังอ่อนกว่าเอเนลนะฮะ ถึงจะมีความสามารถที่หลากหลายก็ยังอ่อนกว่าอยู่ดีนะครับผมให้ตายเถอะซาร่าเออเดี๋ยวนะ แปลกๆนะเนี่ย เฮ้ยกูลืม ลืมไปนะลืมไปลืมไปว่าสองตัวนี้นะครับมี skill ในเวลาที่โจมตีไปแล้วนะครับจะมีอ่าลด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 เกราะนะครับผมเออกูลืมชิบหาย อ่าเดี๋ยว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 ตีไปเรื่อยๆนะฮะ อ่าเพิ่ม buff เอ้านามิไม่ติด buff ครับผมอ่านี่ไงติด buff ให้ตัวเองแล้วนะฮะ ก็มาเริ่มกันเลย ตุ่ม เราจะดูแค่ตาแรกนะครับตาแรกที่โจมตีนะหรือว่าครั้งแรกที่โจมตีนั่นแหละครั้งแรกที่เราใช้ skill ไปนะฮะ ดูแค่นั้นพอนะครับผม อ่า อันนี้คือครั้งที่สองแล้วนะอันนี้ครั้งที่สองนะไม่ใช่ครั้งแรก สามล้านหนึ่งเฮ้ย เยอะกว่านิวแล้วว่ะ เฮ้ยยังไง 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 ยังไงยังไงยังไง ยังไงกันเนี่ยยังไงกันเนี่ย โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะทำเป็นสอง part ละกันนะฮะโอเคครับผมคลิปนี้ก็ part นี้นะครับเป็น part ที่เอามาเทียบกันนะฮะ part แรกนะครับผมอย่าลืมอย่าลืมนะฮะอย่าลืม part สองนะฮะ part สองมีแน่นอนนะฮะโอเคผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวมาต่อที่ part สองในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ